สวัสดีครับ พบกับผมกู Bookintelligent ต่อนะครับ ในคลิปนี้จะเป็น episode ที่ 2 ซึ่งผมจะมาสอนวิธีการกรอกข้อมูลหรือ Input Data ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ สามารถไปดาวน์โหลดเอกสารการเรียนรู้ได้ที่เว็บไซต์ของผมเนาะ เมื่อเลื่อนลงมาเนี่ยก็สามารถกรอกอีเมลและกดดาวน์โหลดได้เลย คราวนี้นะครับ พอได้ชีตเอกสารนี้มานะครับ ก็เลื่อนลงมาตรงนี้จะมี pop-up ขึ้นมาเนาะ เพราะผมผูก hyperlink ไว้แล้ว พอกดไปเนี่ยนะครับ ก็จะลิงก์มาชีตที่ 2 คราวนี้นะครับ ผมจะเริ่มต้นสอนจากการกรอกข้อมูลแบบตัวเลขก่อนนะฮะ เราสามารถพิมพ์ลงไปได้เลยครับ 1 2 3 4 5 หรือถ้าจะมากกว่านั้นนะครับ เป็น 100 200 300 400 500 ก็ได้นะครับ อันนี้คือการกรอกข้อมูลแบบเป็นตัวเลขเนาะ คราวนี้ถ้ากรอกเป็นตัวอักษร ก็สามารถกรอกได้นะครับ เช่นเป็นกูเนาะ เป็นซูซาน ทอม รินดา คริส นะครับ ก็จะเป็นการกรอกตัวอักษรเนาะ คราวนี้ถ้าเราสังเกตนะครับ จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยนะครับ มันจะชิดขวาเนาะ แต่ถ้าเป็นตัวอักษรเนี่ยจะชิดซ้ายนะครับ วิธีการปรับนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ เราสามารถคุมเนาะ เราไปกดมอตรงนี้นะครับ จะมีการจัด alignment นะครับ ซึ่งสามารถจัดได้เป็นซ้ายกลางขวาได้หมดเลยเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะจัดไว้ตรงกลางก่อนละกันนะฮะ โอเคนะครับ คราวนี้ต่อไปวิธีการ input ที่เป็น date นะครับ หรือว่าวันที่เนี่ยนะปกติผมจะ input เป็นปีเดือนวันนะครับเนาะ ก็จะสมมติเป็นวันเกิดแล้วกันเนาะ 1995 03 23 นะครับ อันนี้ก็คือเกิดหน้าปีพศคศเนาะ 1995 นะครับ เดือนมีนานะฮะ แล้วก็วันที่ 23 นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการใส่ข้อมูลเดทประมาณนี้นะครับ จะดูได้ค่อนข้างง่ายเนาะ ก็ปกติผมจะใช้เป็นปีเดือนวันเป็นหลักนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับโอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นวันเกิดเนาะ คราวนี้นะครับ ผมอยากจะเปลี่ยนตัวที่เป็น long form อย่างเงี้ยนะครับ อยากให้มันขึ้นเป็นเดือนมีนานะครับ หรือเดือน March ขึ้นมานะครับ จะทำยังไงเนาะ วิธีการทำนะครับ ก็คือไปกดคุมตรงนี้ แล้วก็กด 1 2 3 นะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะมี custom date and time เนาะก็จะเห็นว่ามันจะมี custom date and time ประมาณนี้เนาะซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ อย่างอันนี้เนี่ยเดือน 8 ตอนนี้มันเป็นตัวเลขอยู่เป็น 08 เนาะเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเดือน August อย่างนี้ได้นะครับ ลองกด apply ดูจะสังเกตเห็นว่าจากตัวเลขเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเต็มอย่างนี้แหละนะเป็น March May August ประมาณนี้เนาะหรือถ้าเรายังไม่พอใจนะครับ เราสามารถปรับประมาณนี้ได้เลยนะเราสามารถเลือกได้นะครับ จะเป็น format เป็น August เดือนวันที่ 5 นะครับ แล้วก็ปีคศ 1930 ก็ได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมจะสอนการกรอกข้อมูลแบบ Array เนาะ Array เนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มของข้อมูลแล้วกัน เมื่อกี้เรากรอกข้อมูลแบบทีละเซลล์เนาะ แต่ว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถกรอกข้อมูลเป็นเซลล์เดียวแล้วขึ้นโชว์ทุกอันเนาะ อย่างนี้ 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็ปีกกาเนาะ จะสังเกตเห็นว่าผมเนี่ยใส่ปีกกาปิดข้างซ้ายกับข้างขวาตรงนี้นะครับ การกรอกข้อมูลแบบนี้เรียกว่าการกรอกข้อมูลแบบ Array นะครับ พอเรากด enter ไปปุ๊บนะฮะ จะเห็นว่ามันก็จะไปโผล่ด้านขวามือตรงนี้เลย เป็นแต่ละคอลัมน์นะ อันนี้เป็น Array นะฮะ คราวนี้ถ้าเรากรอกข้อมูลแบบแนวตั้งได้ไหมนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ต่อไปนะครับ ผมจะกรอกเป็นแนวตั้งนะครับ ก็สามารถทำได้โดยการกดเท่ากับเนาะ นี่เป็นกู ก็ใส่ตัวนี้ ซูซานนะฮะ ทอม ไมค์ นะ แล้วก็ปิดอย่างนี้นะฮะ พอกดอย่างนี้เนี่ยนะครับ สังเกตนะฮะ มันก็จะลงมาเป็นแนวตั้งนะ โดยผมจะใช้ตัวนี้นะฮะ semicolon เนาะ ก็จะเลื่อนลงมาอย่างนี้ได้นะครับ คราวนี้ถ้าทำเป็น Matrix นะครับ เช่นเป็นแถว 3 แถวคูณคอลัมน์ 2 แถวทำได้ไหมนะครับ ก็ทำได้เนาะ โดยผมอาจจะพิมพ์เป็น 100 200 เนาะ แล้วก็ semicolon นะฮะ 300 400 semicolon แล้วก็ 500 600 นะครับ แล้วก็ปิดอย่างนี้นะครับ สังเกตนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ตัวเนาะ อันนี้เป็น 3 ชุดแล้วกัน ชุดแรกนะครับ 100 200 เนี่ยนะครับ คอมมาก่อนนะครับ แล้วก็ semicolon มัน แล้วก็ 300 400 ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งก็เป็น 500 600 นะครับ พอกด enter ไปนะครับ มันก็จะเป็น 3 แถวคูณ 2 คอลัมน์แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นหลักการกรอกข้อมูลแบบ Array นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ